ของขวัญปีใหม่ ล่าสุดวันที่ 20 ธันวาคม 2565 เข้าครม.มีลุ้นได้ 3,000 บาท ดูเลยเงินอะไรบ้าง ของขวัญปีใหม่ครับ ล่าสุดเลยนะครับ ในวันที่ 20 ธันวาคม 2565 นี้นะครับผมก็มีลุ้นนะครับได้มากถึง 3,000 บาท มาดูกันว่าจะเป็นเงินอะไรนะครับ ก็ทำไมถึงต้องเป็น 20 ธันวานะครับ ตรงสงสัยทุกท่านอาจจะสงสัยข้อนี้กันใช่ไหมครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเป็น 20 ธันวาเพราะว่าตอนนี้นะครับครม.ได้มีการบอกว่ายังมีเวลาพิจารณาถึงสิ้นปีนี้นะครับ โดยจะพิจารณาหลังจากกลับมาการประชุมนะครับ เข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนสหภาพยุโรปสมัยพิเศษ ซึ่งจัดขึ้นระหว่าง วันที่ 12-15 ธันวาคมนี้นะครับ ถ้ามองไปการประชุมครม.แต่ละสัปดาห์เนี่ย ถ้า 12-15 เนี่ยมันก็จะเลยก็จะ เท่ากับ เป็นวันที่ประชุมครม.นะครับในสัปดาห์ของ 12-15 ธันวานะครับ ก็ดังนั้นเนี่ยในสัปดาห์นั้นนะครับ 12-15 ธันวาก็เลยต้องเลื่อนไปเป็นวันที่ 20 ธันวาคมนะครับ ซึ่งก็ยังทันเพราะว่ายังไม่ถึงปีใหม่ ยังไม่ถึงสิ้นปีนะครับ ดังนั้นครับก็ 12-15 ธันวานี้ก็ยังไม่ก็เขาจะไปประชุมนะครับผม ประชุมเนี่ยสุดยอดอาเซียนนะครับ แต่ว่าทางเดี๋ยว 20 ธันวานะครับ ก็จะมา ปิดเรื่องว่าประชุมครม.ปิดเรื่องของของขวัญปีใหม่ว่าจะมีโครงการอะไรบ้างนะครับ เนื่องจากขณะนี้นะครับมาตรการเยียวยาอยู่ในระหว่างขั้นตอนของกฎหมายนะครับ รวมถึงการจัดเตรียมงบประมาณ ซึ่งจะต้องมีการตัดสินใจอีกหนึ่งเฮือกหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ของขวัญปีใหม่ครม.อนุมัติก็จะประมาณนี้นะครับ เช่นโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 จำนวน 2 ล้านสิทธิ์ช่วยจ่ายค่าห้องพักสูงสุดไม่เกิน 3,000 บาทต่อห้องนะครับ 1 คนต่อ 1 สิทธิ์ แล้วก็ประมาณว่าช้อปดีมีคืนอะไรเงี้ยนะผู้ใช้สิทธิ์ต้องซื้อสินค้าประกอบจดทะเบียนแวต ต้องมีใบเสร็จรับเงินไปกำกับภาษีนะครับเพื่อลดหย่อนภาษีผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนไม่สามารถใช้สิทธิ์มาตรการนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่ ได้ของขวัญปีใหม่นะครับส่วนมาตรการอื่นเนี่ยจริงเนี่ยอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับมาตรการอื่นเพื่อนๆพี่น้องสามารถติดตามได้นะผมมีทำสรุปเอาไว้ของขวัญปีใหม่ มีลุ้นโครงการอะไรบ้างนะครับหลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่คลิปนั้นเอาไว้ให้เผื่อคุณอยากจะไปติดตามเข้าใจตรงส่วนนั้นนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของของขวัญปีใหม่ถ้าคุณมาดูคลิปนี้แล้วและคุณอยากจะได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมอยากจะแนะนำให้คุณไปดูคลิปนี้มากเลยนะครับก็คือคลิปที่บอกว่าใครที่ไม่ได้บัตรบ้างนะครับเพราะว่าเมื่อคุณดูคลิปใครไม่ได้บัตรคุณก็จะรู้ว่าคุณได้บัตรไหมถ้าคุณเช็คตามคลิปนั้นแล้วคุณไม่มีตามในคลิปนั้นว่าไม่ได้บัตรเนี่ยคุณก็จะได้บัตรนั่นเองนะครับอยากแนะนำให้คุณไปดูคลิปนั้นหลังวิดีโอนี้จะใส่เอาไว้ให้นะครับในคลิปนี้เนี่ยก็พูดถึงเรื่องแบบนี้นะครับอย่างไร 20 ธันวาคมนี้เราติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับว่าจะ มีโครงการที่ว่ามาหรือเปล่าหรือจะมีโครงการใหม่กว่านี้อะไรอีกหรือเปล่านะครับ นี่ก็คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันในวันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณท่านจากหัวใจสวัสดีครับ